อาจารย์เจนขอนำเสนอ กงล้อหมุนเรียกทรัพย์ ทำจากทองเหลืองแท้ นำเข้าและผ่านพิธีที่วัดดังในฮ่องกง กงล้อหมุนเรียกทรัพย์ บรรจุคำที่ทรงพลังทั้งสี่คำ เรียกทรัพย์ เรียกสมบัติ เรียกโชคลาภ เพิ่มพูนความมั่งคั่ง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ สนใจติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาพูดถึง หก ราศีที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ราศีแรกนะคะ ที่จะเสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือชาวราศีมีน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สิบห้า เมษายน ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนนะคะ ถือว่าเป็นราศีที่โดดเด่นค่ะเรียกได้ว่านะคะ ในช่วง ยี่สิบ วันแรกของเดือนเมษายน จะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไม่ว่าจะเป็นเงินนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อเจรจา ผลประโยชน์นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของธุรกิจ การงานที่ทำ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีมีนก็มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนเป็นแสนเป็นล้านค่ะ เพียงแต่ชาวราศีมีนนะคะอาจจะต้องนะคะ ดูในเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดี หรือถ้าจะเสี่ยงโชคก็ต้องระวังนะคะ เลขนั้นจะถูกนำไปบอกต่อเยอะแยะมากมาย ดังนั้นถ้าใครจะเสี่ยงโชค หากคุณอยากจะถูก แนะนำว่าไม่ให้บอกเลขที่คุณซื้อกับใครจะดีกว่าค่ะ และชาวราศีมีนนะคะ เมื่อพูดถึงเรื่องการเงิน หนี้สินก็เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ ที่ชาวราศีมีนอาจจะกำลังกังวลอยู่แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เดี๋ยวพอผ่านนะคะ ในช่วงต้นเดือนเมษายนไป หนี้สินก็จะเจอทางแก้ไขและที่สำคัญจะได้เงินก้อนเข้ามาค่ะ และชาวราศีมีนท่านใดอยากที่จะทำบุญ ในช่วงนี้เหมาะมากค่ะ โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดีนะคะ ที่เป็นดาวนะคะ จุดกำเนิดของราศีมีนนั้นกำลังจะยกย้ายราศีในช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายนชาวราศีมีนควรที่จะเริ่มต้นสร้างบุญกุศลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การทานอาหารมังสวิรัติ หรือแม้กระทั่งการใส่บาตร การช่วยเหลือมีจิตเมตตาให้กับคนแล้วก็สัตว์ค่ะ ราศีที่สองที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน ในช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือชาวราศีเมษ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม ชาวราศีเมษนะคะ ความฝันเรื่องความร่ำรวย ความฝันอยากจะมีบ้านมีรถจะไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปค่ะที่ผ่านมาชาวราศีเมษนะคะ อาจจะพยายามอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นนะคะ การสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ การพยายามนะคะ ที่จะนะคะ รับซ้ายจ่ายขวา หมุนเวียนเงินทองให้ยุ่งวุ่นวายไปหมด แต่นะคะ เมื่อเข้าเดือนเมษายนเป็นเดือนเกิดนะคะ ของชาวราศีเมษด้วยแล้ว แล้วก็เรียกได้ว่านะคะ โชคเข้ามาหลายชั้นเลย เงินทองนะคะ ที่เราเคยคิดว่าหายาก ก็จะมีคนนะคะ เมตตาบอกหนทางนะคะ ชี้แนะ และที่สำคัญนะคะ ยังมามอบประสบการณ์ในเรื่องของการเงินการลงทุนให้กับคุณค่ะ และไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุน การค้าขายหรือธุรกิจหรือการงานที่ทำ ที่ทำให้ชาวราศีเมษนั้นได้เงินก้อนและแล้วนะก็ยังมีในเรื่องของโชคลาภค่ะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนเมษายนเรียกได้ว่าฝันโคตรแม่น ฝันแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่ไปตีเป็นความฝันเป็นเลข มีเกณฑ์ที่จะได้เงินแสน รวมถึงนะคะ ถ้าฝันแล้ว ฝันร้ายจะกลายเป็นดี ฝันดีจะดียิ่งกว่า เรียกได้ว่าฝันแบบไหน ชาวราศีเมษก็สบายใจได้ในช่วงเดือนเมษายนนั่นเองค่ะ อยากให้ชาวราศีเมษนะคะ เน้นการทำบุญสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะนะคะ การทำบุญลงศพ ผ้าขาวห่อศพ ถ้ามีโอกาสนะคะ ที่เราเนี่ยจะไปทำบุญให้บรรพบุรุษที่เสียชีวิตของเราแล้วด้วยแล้วก็จะทำให้ชาวราศีเมษเนี่ยยิ่งเฮงนะคะ แล้วก็รวยซ้ำรวยซ้อนเข้าไปอีกค่ะ ราศีที่สามที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือชาวราศีมิถุน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ต้องพูดเลยค่ะว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีนะคะ ว่านะคะ ถึงแม้ว่าการเงินจะหงุดหงิดมากนะคะ ในช่วงที่ผ่านมา แต่ตอนนี้นะคะ การเงินเนี่ยก็เริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่ส่วนใหญ่นะคะ จะได้เงินเนี่ยแบบในลักษณะเป็นความช่วยเหลือ เป็นการได้เงินแบบนะคะ เขาเรียกว่าโชคลาภแบบเสน่หา รวมถึงนะคะ ชาวราศีมิถุนในช่วงนี้ไปเจรจาขอความช่วยเหลือใคร ก็มีแต่คนนะคะที่จะยื่นมือนะคะ และก็ยื่นโอกาสให้ค่ะ และไม่ใช่แค่ในเรื่องของการเงินเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของโชคลาภชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากเบอร์มือถือของตัวคุณเอง เบอร์มือถือของคนรัก ลองนำไปเสี่ยงดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะ ที่จะหยิบจับเงินทองเนี่ย ก็จะคล่องมือไปหมด และที่สำคัญใครค้าขายอยู่ ก็จะทำกำไรได้มากโขเลยทีเดียวค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ เน้นการทำบุญสักนิดหนึ่ง โดยการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนพิการ คนตาบอด รวมถึงคนด้อยโอกาสค่ะ ราศีที่สี่ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือชาวราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่ผ่านมาการเงินนั้นนะคะ ทุลักทุเลค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้มาก็ได้แบบไม่เต็มจำนวนแต่หลังจากวันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไป เรียกได้ว่าการเงินการทองเนี่ยเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้น และยิ่งรอผ่านนะคะในช่วงวันที่ สิบเก้า เมษายนเข้าไปเนี่ย การเงินของชาวราศีตุลเรียกได้ว่าเต็มกระเป๋าค่ะ และนะคะจะมีคนมาช่วยเหลือนะคะ มาพยุงฐานะทางการเงิน จากที่เคยติดขัดนะคะ จากที่เคยหมุนเงินไม่ทัน จากที่เคยนะคะ วุ่นวายในเรื่องของการเงินก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ และชาวราศีตุลในช่วงนี้นะคะ ยังมีโชคแบบน่าประหลาดใจ โดยเฉพาะนะคะ โชคเกี่ยวข้องกับเลขบอกต่อค่ะ เลขที่เรานั้นนะคะ ได้รับการบอกต่อมาจากคนนะคะ ในครอบครัวก็ดี คนใกล้ตัวก็ดี มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคใหญ่ รวมถึงนะคะ ชาวราศีตุลเนี่ยในช่วงนี้นะคะ เวลาคิดเลขหรือคิดอะไรก็ตามเนี่ย คุณจะใช้เหตุผลในเรื่องของการคำนวณโชคลาภเหตุผลเหล่านี้ล่ะค่ะ จะทำให้ชาวราศีตุลมีความมั่นใจในเรื่องของการเสี่ยงมากยิ่งขึ้น การทำบุญของชาวราศีตุลในช่วงนี้เพื่อกระตุ้นโชคลาภ เน้นการทำบุญให้ชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยปลาค่ะ การไถ่ชีวิตโคกระบือตามกำลังนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราแบ่งปันอาหารเหลือนะคะ ให้น้องหมาน้องแมวจรจัดก็ได้ค่ะ ราศีที่ห้าที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือชาวราศีกุมหรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ จะต้องบอกเลยว่าการเงินนะ ช่วงนี้ใช้เยอะ เราอย่าเพิ่งคิดถึงรายได้ เราต้องถามตัวเองก่อนว่าช่วงนี้ใช้เยอะไหม มันเหมือนเราอยากได้อยากนู่นอยากนี่อยากนั่นชาวราศีกุมช่วงเนี้ยนะคะ ตั้งแต่เดือนกุมภามาเดือนมีนาเนี่ย จะเข้าเดือนเมษาเนี่ยเสียเงินเรื่องไม่เป็นเรื่องเยอะมาก นะคะ อยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้นั่นเรียกได้ว่าการเงินของคุณเนี่ยเวลาจ่ายจ่ายง่าย แต่เวลารับเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของระยะ ในเรื่องของเวลาทำให้ชาวราศีกุมจะเครียดเล็กน้อยในเรื่องของการเงิน ดังนั้นนะคะมาลุ้นกันดีกว่าว่าชาวราศีกุมโชคลาภเป็นอย่างไร โชคลาภของชาวราศีกุมถือว่าเด่นเลยทีเดียว จะเป็นโชคจากเลขใกล้ตัวเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถ รวมถึงนะคะเลขที่เกี่ยวข้องกับพวกรหัส เอ ที เอ็ม อะไรของคุณต่างๆ การเสี่ยงโชคกับเพศเดียวกันจะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยได้โชคอย่างคาดไม่ถึงค่ะ การทำบุญนะคะ ชาวราศีกุมก็เน้นนะคะ การทำบุญเกี่ยวข้องกับคนป่วย การทำบุญโรงพยาบาล การทำบุญตามมูลนิธิต่างๆ ก็จะทำให้คุณนั้นได้ข่าวดีในเรื่องของโชคลาภค่ะ ราศีที่หก ราศีสุดท้ายนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวย มีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่มีลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ จะต้องบอกเลยคุณได้รับอิทธิพลค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ มาจากดาวหลายๆดวง และโดยเฉพาะตอนนี้ดาวมฤตยูนะคะ ก็ได้เล็งนะคะ ราศีเกิดของคุณคือราศีพิจิก ทำให้ชาวราศีพิจิกทุกอย่างในเรื่องของการเงินจะล่าช้า บางคนอยากได้เงินเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ บางคนอยากได้เงินก้อนที่คนอื่นเนี่ย หรือสถาบันทางการเงินสัญญาว่าจะนะคะ ให้เงินก้อนเราทุกอย่างดูเลื่อนดูช้าไปหมดเลย แต่ชาวราศีพิจิกอย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจค่ะ ยังมีช่วงนะคะ โดยเฉพาะช่วงเอ่อนี้นะคะ จนถึงประมาณสิ้นเดือนเมษายนช่วงเนี้ย มันจะเป็นหนึ่งเดือนที่ชาวราศีพิจิกจะโยกเงินไปโยกเงินมา หรือนะคะ ไปตัดเตรียมการในเรื่องของการเงินให้ดี ถ้าเราเตรียมการดีบริหารจัดการดีแน่นอนค่ะ เงินของคุณจะมีใช้ยาว แต่ถ้าเรายังเตรียมการไม่ดีมีเกณฑ์ที่เงินจะขาดมือได้ และเรื่องโชคลาภชาวราศีพิจิกเด่นมากที่สุดใน สิบสอง ราศีในช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายนเลยค่ะ เพราะว่าคุณนั้นนะคะจะได้โชคเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะคะ รวมถึงเลขที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องของคุณนะคะ อาจจะเป็นเลขนะคะ ที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องที่เป็นเพศตรงข้ามของคุณก็ได้ และที่สำคัญชาวราศีพิจิกทำบุญกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะ การทำบุญของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญนะคะ เติมน้ำมันตะเกียง การทำบุญนะคะ โดยการที่นำสังฆทานเนี่ยไปทำในวัดที่เราไม่เคยไป การไปหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟนะคะ หรือหยอดกล่องบริจาคตามวัดตามมูลนิธิต่างๆ จะช่วยให้เคราะห์ร้ายของชาวราศีพิจิกดีขึ้น และอาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าหนึ่งเดือนในเดือนเมษายนนี้ชาวราศีพิจิกจะมีโชคอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือ หก ราศีนะคะ ที่เสี่ยงอะไรก็รวยมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้านในช่วงวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีก หก ราศีที่เหลือนะคะ สามารถดูตัวเลขนะคะ ในรหัสเลขรหัสรวยของชาว สิบสอง ราศีในคลิปก่อนหน้านี้ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียร์ควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้